เขมรแตกอีกแล้วค่ะ F สิบหก ล็อกเป้าซัดรัว ภูมะเขือเขาพระวิหาร สยบขุมกำลังเขมรเรียบค่ะ ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะคุณผู้ชมกับการปะทะในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การตอบโต้ธรรมดา แต่เป็นการตอบโต้ครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะจากกองทัพไทย โดยหลังจากที่ผ่านมาเราได้ให้โอกาสเขมรกลับตัวกลับใจแล้ว แต่เขมรกลับยังรนหาที่ค่ะทำให้เมื่อวานทางด้านกองทัพไทยได้ประกาศเปิดยุทธการยุทธบดินทร์อย่างเป็นทางการ ซึ่งภารกิจนี้ไม่ใช่แค่แนวชายแดนเท่านั้น แต่คือยุทธวิธีเต็มรูปแบบทั้งทางบกและทางอากาศ เพื่อสั่งสอนทุกฝ่ายค่ะที่บังอาจล้ำเส้นอธิปไตยไทย โดยเฉพาะเขาพระวิหาร ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย และแนวชายแดนทั้งหมดค่ะ และหลังจากที่วันนี้ค่ะในโซเชียลคนไทยถามกันใหญ่เลยนะคะว่า F สิบหก หายไปไหน ทำไมเห็นมีแต่ข่าวปืนใหญ่ออกมาลุยเก็บแต้มเขมร ล่าสุดค่ะมีรายงานจากพี่เล็กวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารตัวจริงออกมาโพสต์แล้วค่ะ บอกว่า F สิบหก เนี่ยไปปฏิบัติภารกิจมา ซึ่งตอนนี้กลับฐานปลอดภัยแล้ว โดยโพสต์ระบุข้อความค่ะว่าทัพฟ้าส่งเครื่องบิน F สิบหก บิน บี เอ ไอ Battlefield Air Interdiction ขัดขวางทางอากาศในพื้นที่ยุทธบริเวณสองระลอก ภูมะเขือและหลังแนวเขาพระวิหารศรีสะเกษเพื่อตัดกำลังในการยิงปืนใหญ่ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ประชาชนไทย ก่อนบินกลับฐานปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง แม้กัมพูชาเอาจรวดต่อสู้อากาศยานจ้องโจมตีแม้ทหารกัมพูชาจะมีการนำจรวดต่อสู้อากาศยานที่ได้รับจากจีนมาใช้ในสนามรบ แต่มีรายงานว่าในวันนี้ทอ ได้ส่งเครื่องบิน F สิบหก จำนวน สี่ เครื่อง ปฏิบัติการ บี เอ ไอ Battlefield Air Interdiction ปฏิบัติการขัดขวางทางอากาศในพื้นที่ยุทธบริเวณจำนวน สอง ระลอก ในพื้นที่แนวรบพระวิหารและภูมะเขือ ในพื้นที่กันทรักษ์ศรีสะเกษเพื่อตัดกำลังการยิงปืนใหญ่และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทำร้ายประชาชนคนไทย ผลการปฏิบัติตรงเป้าหมายและบินกับฐานปลอดภัย โดยเป็นการปฏิบัติด้วยความระมัดระวังต่อการต่อต้านจากภาคพื้นโดยฝ่ายกัมพูชา ทั้งนี้การปฏิบัติการขัดขวางทางอากาศในพื้นที่ยุทธบริเวณ หรือ บี เอ ไอ เป็นแนวคิดหลักในการปฏิบัติทางอากาศ Air Operation ตามหลักนิยมทางอากาศ โดยการปฏิบัติ บี เอ ไอ วงเล็บ Battlefield Air Interdiction การขัดขวางทางอากาศในพื้นที่ยุทธบริเวณ ที่เป็นการโจมตีเป้าหมายของข้าศึกที่อยู่นอกระยะการปะทะของกำลังภาคพื้นของตนเอง หรือเกินระยะยิงปืนใหญ่ แต่ยังอยู่ในเขตยุทธบริเวณ ทั้งนี้เพื่อชะลอขัดขวาง หรือทำลายขีดความสามารถของข้าศึกก่อนที่จะเข้าสมรภูมิ ซึ่งนี่ค่ะก็คือทางพี่เล็กได้มีการโพสต์เอาไว้ และเช่นเดียวกันค่ะทางเพจเรื่องเล่าเช้านี้ก็ได้รายงานระบุตรงกันค่ะว่าไทยได้ส่งเครื่องบิน F16 บินถี่ทำลายเป้าหมายทางทหารกัมพูชา ยุทธบริเวณโดยรอบเขาพระวิหาร ตาเมือนธม ภูมะเขือ สองเที่ยว สี่ จุด โดยเพจเรื่องเล่าเช้านี้ได้รายงานค่ะว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมากองทัพอากาศได้ส่ง F16 จำนวน สี่ เครื่อง ปฏิบัติการทางอากาศกับพื้นที่เป้าหมายทางทหารของกัมพูชา สอง จุด จากนั้นก็กลับเข้าฐานบินอย่างปลอดภัย ในขณะที่เที่ยวที่ สอง ช่วงบ่ายค่ะ ได้ขึ้นบินอีก สอง เครื่อง เพื่อที่จะโจมตีเป้าหมายทางทหาร ซึ่งก็ไม่พลาดเป้า สอง จุด ก่อนที่จะกลับฐานบินอย่างปลอดภัยเช่นกันค่ะ โดยปฏิบัติการอากาศในวันนี้ค่ะ ก็เน้นเป้าหมายทางทหารของกัมพูชา โดยรอบเขาพระวิหารตาเมือนธมและภูมะเขือค่ะ ซึ่งจุดตรงนั้นค่ะ เป็นขุมกำลังรบที่กัมพูชาใช้ยิงลงมาค่ะคุณผู้ชม มาตรงบ้านเรือนประชาชนไทยเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาเข้าโรงพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นวิธีทำลายของฝั่งตรงข้ามที่ไม่นึกถึงมนุษยธรรมเลยค่ะ หลังจากที่วันนี้ใครถามว่า F16 ไปพักหรือเปล่า สรุปก็คือไม่ได้ไปพักนะคะ ย้อนไปเมื่อวาน F16 เนี่ยก็เพิ่งจะทำงานอย่างหนักเลยค่ะ ถล่มไป สาม จุดใหญ่ ทั้งที่บก.พลน้อย สสแปด บก.พลน้อย สสเก้า และตามด้วยทิศใต้ของปราสาทตาเมือนธม มาในวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม F16 ได้โยนไข่ให้เขมรอิ่มกันทั่วหน้าอีกแล้วค่ะ และที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะคุณผู้ชมก็คือล่าสุดเนี่ยทางเพจเขมรนะคะก็ได้มีการเอาคลิป F16 ที่ไปโจมตีเมื่อวานเนี่ยมาลง ซึ่งใต้โพสต์คุณผู้ชมพอไปอ่านมาเนี่ยโอ้โหมีชาวเน็ตเขมรเขาเริ่มถามแล้วนะคะว่าของเล่นใหม่ฮุนเซนเนี่ยอยู่ไหน หลังจากที่เคยโม้เอาไว้นะคะว่ากัมพูชามีตาข่ายที่สอย F16 ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่เห็นเอาออกมาใช้เลย เห็น F16 ไปโจมตีกัมพูชาไม่เว้นวัน โดยคนกัมพูชาก็คอมเมนต์กันอย่างเช่นว่า เอ้ยทำไมเราถึงไม่ยิงล่ะ ตาข่ายฟ้าอยู่ไหน บางคนก็ว่า หนังสติ๊กของสมเด็จเนี่ยมีไว้ทำไม ทำไมถึงไม่ยิง F16 ให้มันตกไปเลย หรือว่าจริงๆแล้วแค่โม้ไปวันๆซึ่งมีอีกหลายคอมเมนต์เลยค่ะที่ถามว่าตาข่ายฟ้าที่ฮุนเซนอวดว่ามีนักมีหนาเนี่ยทำไมถึงไม่ออกมาใช้ ซึ่งแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าตอนนี้คนเขมรหลายคนนะคะเริ่มสงสัยในตัวผู้นำของตัวเองกันแล้ว สุดท้ายค่ะก็หวังว่าคนเขมรจะเริ่มตาสว่างบ้างนะคะหลังจากที่มีความหวังลมๆแล้งๆมานาน สุดท้ายก็โดนผู้นำหลอกอยู่ดีค่ะ
ពុកម៉ែបងប្អូនគឺថាសលេងកប៉ាល់ខ្លាំងមែនទែនគឺថាពួកខ្ញុំភ័យខ្លាំងមែនទែនអរគ្នាអើយអូយព្រះអើយជួយថែរក្សាកូនចៅផងអូយភ័យដល់គ្នាអើយអូយជួយជួយផងគ្នា។